สวัสดีนะครับ ก็อันนี้เริ่มกางแล้วนี่ ถ้าแบบนี้แล้วทั้งต้นเนี่ยนะครับก็มีดอกอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็เติมอาหารเนาะก็คือเราใช้สูตรที่เราสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะเอาดอกครับ เติมทางใบนี่แหละ บอกไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะครับ ก็รอจนใบสังเคราะห์แสงได้ครับ น่าจะเลยระยะเพสลาดไปนะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบนี่ ให้ผมให้ดูเนาะอันนี้ถ่ายสั้นๆนะครับ อันนี้ที่พ่นไป นี่ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เติมนะครับ นี่ก็เพิ่งเสร็จไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีก 2-3 วันนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลยนะ เราจะเติมทุกวันก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าง คือเราว่างวันไหนเราก็เติมทุกวันนะครับ ส่วนผมนี่น่าจะทุกวันนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะว่างแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก7 วัน เพราะว่าเดี๋ยวติดภารกิจนะครับ ผมต้องทำให้เขากางแล้วก็เริ่มแก่นะครับ เริ่มเขียวเนี่ย ก่อนวันที่ 29 อันนี้ก็ลุ้นกันเนาะเพราะว่าจะมีแดดหรือเปล่านะครับบางต้นก็ยังไม่ออกเนาะออกมาปลายๆเล็กน้อย นี้ให้ดูเนาะนี่เริ่มบานบ้างนะครับ นี่ไม่แต่งเนาะนี่ผมไม่แต่ง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรก คือต้นที่ออก น่าจะออกต้นแรกๆนะครับ ต้นนี้ เพราะว่าเริ่มบานบ้างนี่ อันนี้ดอกร่วงบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งเนาะอาหารมันไม่พอรู้ๆกันนะครับนี่ ดอกนี้แทบไม่ได้พ่นเลยนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวก็ต้องเพิ่มเติมแคลเซียมอย่างหนักนะครับ น่าจะอีกประมาณ10 วันนี้ผมว่าน่าจะบานแล้ว คือชุดใหญ่อะน่าจะต้นเดือนหรือสิ้นเดือนเนี่ยครับนี่เริ่มประมาณนี้อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วนะครับ อันนี้ก็แดดแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นี่ก็แทบจะน้อยมากครับตอนนี้ เมื่อกี้ก็ฝนลงนิดนึงนะครับ ปล่อยๆ นี่ก็ลุ้นให้มีแดดสัก 5-6 ชั่วโมงพอนะครับ แต่ละวัน แต่มันไม่ถึงนะครับ ผมสังเกตแดดแต่ละวันเนี่ยไม่รู้จะถึงติดต่อกันถึง2 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ยอดก็จะกางช้านะครับ โอเคเนาะอันนี้วิธีที่เราจะทำได้ครับ ที่เหลือก็ลุ้นเอานะครับ ถ้าฝนตกหนักอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยอะไรได้ฝนตกเนี่ยโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำได้เท่านี้แหละนะครับ